พยากรณ์อากาศประจำวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ช่วงบ่ายค่ะ บริเวณภาคอีสานตอนล่างตั้งแต่ตอนบ่ายวันนี้ถึงตอนบ่ายวันพรุ่งนี้ มีอากาศเย็นและอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อย อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ สิบหกถึงสิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดประมาณ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศ เจ็ด วันข้างหน้าบริเวณภาคอีสานตอนล่าง ในช่วงวันที่ สามถึงสี่ กุมภาพันธ์ หกเก้า อากาศเย็น ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็วประมาณ สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ สิบหกถึงสิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดประมาณ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ในช่วงวันที่ ห้าถึงเจ็ด กุมภาพันธ์ หกเก้า อากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า และอุณหภูมิจะสูงขึ้นประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็วประมาณ สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดประมาณ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ส่วนในช่วงวันที่ แปดถึงเก้า กุมภาพันธ์ หกเก้า อากาศเย็น อุณหภูมิจะลดลงประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียส กับมีลมแรง โดยมีฝนบางแห่ง ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็วประมาณ สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ สิบหกถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดประมาณ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ขอให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง ทั้งนี้สามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมจากสื่อสังคมออนไลน์ สถานีวิทยุกระจายเสียง แอปพลิเคชัน และเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน